ไปบอกญาติพี่น้องของเรา ไปบอกเพื่อนฝูงของเรา ไปบอกกับคนที่เขาทำคอนเทนต์ฝ่าฝืนหลักการอิสลามว่ายิ่งทำแบบนี้ยิ่งมีคนกดไลค์เยอะยิ่งมีคนกดแชร์เยอะยิ่งมียอดที่เขาให้คะแนนเราเยอะแล้วเราได้สตังค์เยอะนั่นแหละครับสิ่งที่ได้มาคือรายได้ที่ฮารอม ตัวเราเอามากินก็เป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นเชื้อเพลิงในไฟนรก ดูอาอัลลอฮ์ก็ไม่รับเอาเงินเหล่านี้มาให้กับครอบครัวอีก คนในครอบครัวดูอาอัลลอฮ์ก็ไม่รับ เลือดเนื้อที่เขาได้มาก็มาจากของฮารอม ถามว่าถ้าหากว่าเราไม่กลัวนรกของอัลลอฮ์ก็ไม่ว่ากันครับ ถ้าเราไม่กลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ณวันกิยามะห์เราคิดว่าการลงโทษของในวันกิยามะห์เป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องไม่ซีเรียสนะไม่ว่ากัน ละกุมอะมาลุกุมละนาอะมาลุนาการงานของใครใครรับผิดชอบอัลลอฮ์บอก มนุษย์อย่างเราเราทำหน้าที่เตือนกันเท่านั้นครับ มนุษย์อย่างเราเรามีหน้าที่บอกกันเท่านั้น แต่วันนี้เนี่ย เราพูดกันเบาๆมาเยอะแล้ว แต่ยิ่งพูดเบาๆพี่น้องกลับกลายเป็นว่าฝ่าฝืนอัลลอฮ์หนักข้อขึ้น พี่น้องเคยเห็นไหมครับ มุสลิมชายเป็น LGBTQ เนี่ย แล้วมาทำคอนเทนต์นั่งจีบผู้ชายนั่งคุยกับผู้ชาย แล้วก็บอกว่านี่ก็เป็นคู่รักของเขาเป็นแฟนเขาเนี่ยถามว่าเราเคยเห็นแบบนี้ในอดีตไหมเราไม่เคยเลย คนในอดีตแม้ว่าเขาจะทำความผิดเขาทำความชั่วด้วยซ้ำเขายังนอบน้อมนะครับ เขาทำความชั่วเงียบๆเขาเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเขาก็เงียบๆเงียบอยากให้คนอื่นรู้ แต่วันนี้มันไม่ได้แล้วครับความชั่วยิ่งชั่วเท่าไหร่ยิ่งเปิดเผย ยิ่งฝ่าฝืนอัลลอฮ์มากขนาดไหนยิ่งต้องเปิดเผยให้ชาวโลกเขารู้ เอาตรงไหนมาคิดนะครับ อันตะบุดัลลอฮะกะอันนะฮูตะรอฮูฟะอินลัมตะกุนตะรอฮูฟะอินนะฮูยะรอกะ พี่น้องครับอิห์ซานนบีบอกนะครับนี่เป็นหะดีษนบี อันอิห์ซานเนี่ย คุณธรรมเนี่ยหมายถึงอะไรนบีบอกคุณธรรมอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮูการที่ท่านทำอิบาดะห์เสมือนหนึ่งท่านเห็นอัลลอฮ์ ฟะอินลัมตะกุนตะรอฮูแท้ที่จริงแล้วท่านไม่เห็นอัลลอฮ์หรอก ฟะอินนะฮูยะรอกะแต่อัลลอฮ์ทรงเห็นเรา วันนี้ที่เราทำความชั่วอยู่ประหนึ่งว่าเราไม่คิดว่าอัลลอฮ์เห็นเราไง เราทำคอนเทนต์ให้เผยแพร่ไปให้เยอะเพื่อจะได้มีคนกดไลค์เยอะเพื่อจะมีคนส่งดาวมาให้เยอะเพื่อที่ได้ตัวเองจะได้เงินจากต้นสังกัดจาก Facebook จากอะไรก่อนแล้วแต่ เราทำเพื่อมนุษย์นะครับ เอาวันนี้ใจร่มๆพี่น้อง ถ้าพี่น้องเนี่ย มุสลิมะคนหนึ่งอยู่บนโลกดุนยานี้เพียงคนเดียวคนอื่นตายหมด ไม่มีใครเลยนอกจากพี่น้องมุสลิมะคนหนึ่ง แล้วมุสลิมะคนนั้นผมจะถามหน่อยว่า ตอนที่อยู่คนเดียวบนโลกดุนยานี่จะทาแก้มทาปากไหม จะแต่งตัวรัดติ้วไหม จะเต้นตามเสียงดนตรีไหม คำตอบว่าคงไม่แล้วครับ เพราะอะไรอ่ะเพราะมันไม่รู้แต่งให้โชว์ให้ใคร ก็นี่ไง วันหนึ่งที่เราเหลือเราคนเดียวบนโลกดุนยานี้ไม่เหลือใครเลยเราคงไม่แต่งตัวรัดรูป เราคงไม่ทาปากหรอกครับเพราะเราอยู่บนโลกดุนยานี้เพียงคนเดียวไม่รู้จะทาปากให้โชว์ให้ใคร ไม่รู้จะรัดติ้วไปให้ใครแต่งตัวโป๊เปลือยไปให้ใคร แต่วันนี้เราทำเพราะอะไรเพราะเราทำเพื่อให้คนอื่นเขาดู ส่วนอัลลอฮ์จะห้ามสิ่งเหล่านี้ไม่สน จะสนทำไมล่ะ ก็เสมือนหนึ่งเขาไม่คิดว่าอัลลอฮ์ทรงเห็นเขา พระองค์ทรงเห็นเขาเขาไม่คิดอย่างนี้ แต่วันนี้เนี่ยมนุษย์ผู้คนเนี่ยเห็นเขา เขาก็เลยต้องโป๊เปลือยเขาก็เลยต้องทำฝ่าฝืนหลักการอิสลามให้สุดฤทธิ์สุดเดช เพื่อต้องการยอดไลค์เพื่อต้องการแลกกับผลประโยชน์บนโลกดุนยาเพียงแค่เศษเงินนะครับ เพราะณวันกิยามะฮ์ดุนยาทั้งหมดเลยยังไม่มีค่าอะไรเลยอิลลาเว้นแต่ รอกาตันฟัจรี สองรอกาตบนโลกดุนยายังมีค่ากว่าด้วยซ้ำสองรอกาตก่อนละหมาดซุโบฮ์คอยรุดดุนยาวะมาฟีฮานบีว่า ดียิ่งกว่าดุนยาและสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยาเพราะอะไรเพราะในวันกิยามะฮ์สองรอกาตก่อนละหมาดซุโบฮ์เนี่ยไปอวดอัลลอฮ์ มันไปหนักในตาชั่งณวันกิยามะฮ์ไอ้ส่วนเงินทองที่อยู่บนโลกดุนยาเนี่ยมันสูญสลายไปหมดแล้วไปละหมาดญะนาซะห์กันบ่อยไม่ใช่เหรอ ไปฝังคนตายบ่อยไม่ใช่เหรอคนตายเอาอะไรไปบ้างครับ ไอ้ที่อยู่ติดตัวเนี่ยก็ผ้าขาวสามผืน วันนี้ใครไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใครไม่กลับเนื้อกลับตัวลำบากแล้วครับพี่น้อง ไม่เคยเห็นเหรอครับพี่น้องทำคอนเทนต์อยู่ตายตอนตายขณะไลฟ์สดเหรอ ไม่เคยเห็นเหรอครับ แล้วที่ประหลาดที่สุดใครไปเตือนใครไปบอกไปด่าเขากลับมาอีก ไปด่าเขามาเอาอิจฉาเขาเหรออัลลอฮุอักบัรใครอิจฉา แล้วเดี๋ยวนี้ภรรยามาทำคอนเทนต์ไม่พอพาสามีมาด้วย สามีก็ไม่ห้าม อันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฮู คำพูดของท่านนบีเนี่ยไม่สะกิดใจเราเลยเหรอ ทุกวันเนี่ยที่อยู่บนโลกดุนยาเนี่ย เราอยู่เพื่อใครอ่ะ